สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยเด้อหาเงินได้เงินพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนเป็นกำลังแรงใจให้ มื้อนี้ลุงอ้วนพามาส้มสวน ดอกดาวเรืองพี่น้อง มาส้มสวนดอกดาวเรืองมื้อนี้ ทั้งเบิ่ง งัวเบิ่งควายนั่นกันละ พี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตร เพิ่นเลี้ยงควายพร้อม อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายเฮ็ดทั้งหัวทั้งสวน เฮ็ดเกษตรผสมผสานโอ้เดี๋ยวถามเพิ่นเบิ่งว่า เพิ่นปลูกใส่ทรงใส่เนาะดาวเรืองนี่ อันดาวเรืองที่เฮาเห็นเพิ่นเฮ็ด เอ่อห้อยพวงมาหลอกมาไล่ ก็สงสัยสิไปนำพี่น้องผู้เพิ่นปลูกน้ำไทยน้ำนางสิล่ะพี่น้อง น้อยเจ้าของเพิ่น มาขออนุญาตถ่ายทำเพิ่นเด้นี่ ดาวเรือง พี่ละพิกัดมื้อนี้ก็อยู่ คือสิเป็นบ้านน้องแอกน้อยเนาะเนี่ยแม่เนาะ ไหนล่ะ น้องแอกคือแสงวิสัยเหรอ
น้องแอก
<laughs> น้องแอกเลยแล้ววะ
ที่นี่มันเป็นที่น้องแอก
โอ้ เดี๋ยวสิถามที่มาที่ไปน้ำพี่น้อง ผู้เพิ่นปลูกดาวเรืองปลูกพร้อมปลูกโอ้สุยัง เนี่ยแม่
มันมีผลสำเร็จยังจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำปุย
บ่รบกวนเวลาแล้วพี่น้องเอ้ยครับผม
จ้า
อันขออนุญาตขออนุญาตแม่ซื้อวางเลยเนาะนี่เนาะ ยี่น้องแอกเขานี่บ่
ซื้อแม่น้อย
แม่หน่อยน้องแอกเนาะ
จ้า
ครับโอ้เพิ่นเฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเกษตร มึงปลูกดาวเรืองปลูกผักปลูกถั่ว พูนผู้หนึ่ง อ่าสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นไงเนาะปลูกผักถั่วฝักยาวบ่เนี่ย
ผักเงา
โอ้ รบกวนจักหน่อยเด้อมื้อนี้ขออนุญาตถ่ายทำ ลง YouTube ช่องลุงอ้วนบ้านนามื้อนี้ ปลูกส่งใส่ครับดาวเรืองเฮานี่
ทรงมันเสื่อมทรงมันดู
มันดุงมันเสื่อม
จ้า
โอ้อันเพิ่นบ่มีคนมารับบ่ครับไปส่งเอง
ทรงเองห้อยพร้อม
โอ้เฮ็ดมาไล่ไปห้อยไปส่ง
จ้า
โอ้
อันก็
เฮาเฮาซื้อเม็ดมาหว่านบ่ครับหรือจังได
ซื้อเบี้ยตัว
โอ้ว่ามันซื้อเม็ด
ซื้อเบี้ยมาลงเลย
เฮาซื้อเบี้ยมา
จ้า
เบี้ยที่เขาเจ้าเพาะไว้เห็นบ่
เพาะไว้ซื้อเบี้ยละบาทห้าสิบสองบาทไปตามนั่นเทื่อมันแพงเทื่อมัน้ถูก
โอ แล้วแต่เบี้ยใหญ่เบี้ยน้อย
จ้า
บาทห้าสิบสองบาทแล้วแต่ โอ
เทื่อมัน้ขึ้นมันลง
วันเอาไม้เม็ดเอาหยังมากามาหว่านเอา
<laughs> มันนั่นขึ้น
โอ้เขาเขาเอาเบี้ยมาปลูกมันสิใหญ่เร็วติ
นั่นได้ผล จ้า มันก็บงเอาบงเอารถอย่างดีเลย
โอ้เฮ็ดมาไล่เราจังไปส่งเพิ่น
เอออันอันมาไล่กับแม่นอัน ตัดดอกขายกับแม่น
โอ้ไปส่งบ้านดุงพุ่นน่ะ
เออ
ป๊าดคือไก่แต่ย่าแม่ไอ้มันคุ้มค่าน้ำมันของบ่ล่ะ
ห้างเทื่อกับกุ้มห้างเทื่อกับบ่กุ้มเทื่อ
เออเฮ็ดไปเพราะอัน
เทื่อมันออกหลายหลายเออ
ได้ใส่ได้จ่ายอยู่ติ เขาเจ้าตีดอกน้อยดอกใหญ่บ่นี่
คัดตัว
โอ้คัด
ราคาดอกน้อยก็ตั้งหากดอกใหญ่ก็ตั้งหาก
อื ม ขายเป็นโลบ่ครับหรือขายเป็นดอก
บ่ขายเป็นดอกเป็นร้อยละ
โอ้ร้อยละจังไหนครับ
อันเทื่อมันแพงก็ได้ร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบอยู่คันห้างเทื่อก็ได้ร้อยละสามสิบ
โอ้ร้อยดอก ร้อยดอกต่อเจ็ดสิบแปดสิบบาท
เออคันมันดอกใหญ่นี่นี่สมบูรณ์
เออขันดอกใหญ่อ่ะ ขันดอกน้อยก็ร้อยหนึ่งก็สามสิบบาทท่านบ่
จ้า
โอ้
ว่าบ่
เห็ดพวงมาลัย
เขาบ่ตกงาน
เออเพราะว่าตกงานพอมีงานทำเนาะ
จ้า
ดีก็อยู่ซื้อ
อยู่ซื่อ
ควายก็เลี้ยงงัวก็เลี้ยง แหมวันนี้ผู้ใดไปเลี้ยงให้งัวควายคือขังนี่ท่าน
อันครั้งไว้เกี่ยวหญ้า
โอ้เกี่ยวหญ้าให้กิน
เกี่ยวหญ้าซื้อเฟืองแน่
ไม่เกี่ยวใส่หญ้าคือแห้งแฮะ
อันหน้าท่ามหน้าฝั่งเขาเจ้าพูดแล้ว
โอ้เกี่ยวทั้งหน้าปังหน้าห้าม
อ่า
ข้าวโพดกระปลูกพี่น้องเอ้ยเพีย
ย่างละหน่อยย่างละหน่อย
เออย่างละเล็กละน้อย ดาวเรื่องกระปลูก ดาวเรื่องนี่เพิ่น ไปส่ง ทั้งเป็นมาไล่แล้ว ทั้งเป็นดอก โอ้ขายเป็นดอก
ไอ้พ่อ บ่ได้อยู่บ้านซื่อๆ พ่อบ่ตกงาน
เคยปลูกทุกปีบ่ครับนี่
ปลูกทุกปี
โอ้ดาวเรื่องนี่เตี้ย
เออ
ขาดบ่ได้เลย
อันคันบ่คันบ่ปลูกก็ได้ไปซื้อเพิ่นหั้นแหล้ว
อืม
<laughs> เพราะว่ามันได้ห้อยพร้อม ทุกวันพระ
หอมนี่ก็ปลูก ไปส่งพร้อมตีหอมก็ได้
บ่ปลูกพอได้กินนี่ละ
หอมแบงอ่ะเพราะได้กินก็ปลูกหลายแห่หอมแบงบ่นี่
หอมบัวแดงตัว
โอ้วันหอมแบง
อืมหอมแดงมันต้นนั่น เออ
หอมหัวแดง
อืม สิปลูกอันใดเนี่ยมันบ่ทันได้พร้อมปานใดน้ำมันบ่เสมอ
แม่หน่อย ทางบ้านหนองแอกอันนี้ตำบลผือนี่เนาะ
ตำบลพื้
ตำบลผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ดอกเราเลี้ยงมาเอาเด้อ บ่อยู่ไกลดอก นี่ติดถนนเส้นใหญ่เนี่ยจาก บ้านหนองหอยหอยคู่บ้านลุงอ้วนเนี่ยมาหาหนองแอกเนี่ยบ่ไกลดอกสามกิโล
รอน้องแอกไง
<laughs> เอาแวะเอาเราเลี้ยงไปห้อยดอกมาไล่ขายเราเนี่ย บ่ได้ดอกว่าแต่เพิ่นไปส่งก็ยังบ่พอส่งอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเรื่องเพิ่น โอ้ปลูกหลายเติบต้นมีเอาเรื่องไหม โอ้เป็นเบี้ยเบี้ยละบาทห้าสิบติ
เออ
อืม
เบี้ยน้อยเบี้ยใหญ่ยามมันถูกมันก็ถูกยามมันแพงมันก็แพง
คือกันแหละที่มีขึ้นมีลงเฮือละติ
เออ
เอาบ่เห็นผู้ใดปลูกได้ละบ้านเฮาหนองแอกบ่มีเจ้าเดียวนี่บ่
นี่ตัวฝุ่นกลุ่มใหญ่เขาเจ้าอยู่พูนทางลง ทางไหนล่ะสงข้ามฝุ่น
โอ้ทางทางเขาเจ้าก็ปลูกอยู่
เออเป็นกลุ่มกลุ่มดาวเรืองเขาเจ้าต่างหากตัว
เฮาใส่น้ำมาได้ครับหัวน้ำบาดาลบ่
เอออันนั้นประปา
เออประปา
แต่ว่ามันบ่มันบ่สมบูรณ์ปานใดน้ำมันบ่มีนั่น
อืม
มันน้ำพร้อมปานใด
ยางก็มียางก็กรีด
โอ้ยมันบ่มีผู้ขีดให้
โอ้เอาทุกอย่างตัวนี้แม่ยางก็กรีดพร้อม
บ่หลาย เจ้าบ่เฮ็ดให้ เฮ็ดบ่เป็น แค่จะมาขีดให้มันหน่อย
อืม งัวควายเขาก็ เลี้ยงคือกัน มีแต่ ซื้อมาใส่บ่ครับหรือขายออกควายก็ได้งัวก็ได้
โอ้ยมีแต่เลี้ยงซื้อแล้วก็เลี้ยงอยู่นี่ล่ะบ่ทันได้ขายได้หยังดอก
มันจะเลี้ยง โอ้ งัวควายก็เลี้ยงได้พี่น้องเอ้ย อยู่ในคอกเพิ่นพุ่น เบิ่งก็มีแต่ตัวตุ้ยๆอ้วนๆอยู่
อืม
เพิ่นบ่เปิดราคาขายดอกบ่ได้ย่างอยู่เบิ่งดอก <laughs> สู่คอกไปไม่ได้หาเปิดราคาให้เขาเจ้า
อืม
เปิดราคาขาย
เจ้าก็มาเบิ่งอยู่นี่แต่ว่าบ่มันบ่แม่นนั่นเนาะซื้อแม่กับลูกมาก็ฮอดจังได้
เอ อ
ตัวหนึ่งสองตัวไปหั่นนะเลี้ยงไว้
อืม ยางก็มี มันก็ปลูกเดี๋ยวให้ห้อยปลูกมันอยู่
อันนั้นของข้าเจ้าดอกอันนั้นนะของเขามีแต่นี่นึง
อืม พริกแผ่นดินพี่น้องดินบ่หลายแล้วว่าทีบ่หลายแต่ว่าเฮ็ดทุกอย่าง
เขาจะซื้อ
อย่างละหน่อย
เขาบ่ได้ซื้อเพิ่น
เออ หนาวเรื่องกระปูกระโพดกระปลูก ยางกระปลูก หอมกระปลูก หอมแดงหอมหอมหัวแดง ถั่วฝักยาวกระปลูกโอ้ยเกษตรผสมผสานอีหลีตัวนี้ เกษตรพอเพียง เกษตรพอเพียง
บ่ได้ซื้อเพิ่น ก็ซื้อคือเก่าล่ะแนวได้ซื้อ
แม่หน่อยบ้านหนองแอก ตำบลผือพลพิสัยหนองคาย โอ้ นี่แหละมองพิกัดมองอยู่เพิ่นก็อยู่ใกล้วัดป่าเลยล่ะวัดป่าอย่างนี้ยังแม่เหรอ
วัดป่าอันน้องแอก
ซื้อวัดป่าหนองแอกเลยบ่
เออ
เสียงอาจารย์ย่าคู่เพิ่น
เพิ่นสิ
เอ่อประชาสัมพันธ์เว้าอยู่เพิ่นเทศอยู่เพิ่น
เฮ็ดปฏิบัติธรรม
โอ้ เพิ่นสิเป็นบุญเป็นงานบ่คือเห็นป้ายเห็นหยังประชาสัมพันธ์อยู่หั่น
หลานน้อยก็ให้แล้วเพิ่น เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดปฏิบัติธรรมตัว
โอ้ โอ้
จักหน้าที่ละล่ะ
ข้าวโพดอีหยังครับนี่
ข้าวโพดพันธุ์ไหนบ่พันธุ์ขาว
ยังว่าเห็นดอกสีขาวผมปลูกอยู่หั่นคือเป็นต้นแดงๆสนุก
พอได้ให้หลานกิน
ว้ายได้ขายพร้อมหมดแล้วนี่ <laughs> หลานจะได้มาสิกินหลายแท้ <laughs>
แล้ว
เออเพื่อนเสียงงัวห่วงแล้ว
โอ้ยเห็นเจ้าของมันบ่ได้
อืม
เกี่ยวหญ้ามันกิน
เนี่ยบอกคนเกี่ยวหญ้า
บ่ บักหัวมัน
อืม
กูลูก ไปใส่บุญ อยากน้ำหลาน
<laughs> โอ้เห็ดนอนหน้าเพิ่นบ่นอนซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้ใส่ได้จ่ายอยู่ว่าซั่น ทุกวันผ่านมาก็เลย แวะถาม ก็เห็นดอกดาวเรืองสวนดาวเรืองงามๆสนุกเลยแวะ เพิ่นปลูกจำหน่ายปลูก ทรงตัวเพิ่นมา ขายเป็นดอกก็ขาย ขายเป็นพวงเป็นมาลัยก็ขาย ขายส่งยังไงครับมาลัยนี่พวงหนึ่ง
พวงละสิบบาทพวงละสิบพวงละห้าสิบเอาแต่เขาเจ้าสั่ง
โอ้
มันหลาย
แล้วแต่ออเดอร์เขาเตี้ย โอ้ มันก็เป็นดอก
บาทเก้าบาทพวงหน่อยพวงไงไปตามนั่นล่ะ
เป็นดอกจูมไหลตัวแล้วเนาะเก็บสุมือป่ะครับนี่ เก็บสุมือป่ะ
บ่
โอ้สองสามมือเก็บที่หนึ่งตัดที่หนึ่ง มันก็งามมีตัวแล้วเนาะ ดาวเรือง เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกดอกดาวเรือง ดาวเรืองขายดาวเรืองส่ง เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ปลูกดาวเรืองขายดาวเรืองส่ง
กูก็ไปกูว่า
เอา
กูว่ามาลงมา
พอได้ใส่ได้จ่ายอยู่เพิ่นว่า ภาพบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลุงอ้วนพอมีเวลาก็เลยแวบๆมา เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทั้งบ้านหนองแอก ตำบลผือ อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายพี่น้อง โอ้ของงัวเพิ่น งัวกับควายเพิ่นก็เฮ็ด ใส่ขวากนำกันเพิ่นว่าส่วนกันดีดีว่าซั่นพุ่น เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นการแวะเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดเกษตร ปลูกดาวเรืองขาย ดาวเรืองส่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังแรงใจคนทำงาน ทุกสาขาอาชีพครับพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ อยู่บ้านเฮาก็พอส่ำนี้ละ หาอยากหากิน สร้างรายได้ ผู้ไปเฮ็ดงานเมืองนอกเมืองนาก็โศกโศกวันหมานสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเอ้ย ให้ลำลำรวยๆโศกวันหมานเบิดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ